Meet the Fab เริ่ดหรูคู่เวอร์กับ 2 พิธีกรเลิศฮาอั๋นภูวนาทคุณพลิน ชีนพิมพ์ชินภัคพัชชน ทั้งสองจะมาพร้อมกับความบันเทิงเต็มรูปแบบ แฟชั่นล้นเกินคาดกับสุดยอดบุคคลแห่งปีที่น่าสนใจและประสบความสำเร็จ เรื่องราวเหล่านี้ในช่วง The Fab ดร.กันไก่เพชร คุณสมศักดิ์ชลาชน
จริงๆเนี่ยพี่อยากจะบอกว่าสโลแกนที่พี่ใช้มาตลอดก็คือจริงใจจริงจังเจนจัดเนี่ย
อืม
มันเหมาะกับงานบริการมากนะครับทำอาชีพอะไรก็ต้องจริงใจกับทำอาชีพนั้นรักจริงจังแล้วก็ต้องทำซ้ำบ่อยๆทำซ้ำบ่อยๆมันจะเกิดครีเอทีฟแล้วมันจะเกิดนวัตกรรมใหม่ๆ
อืม อืม
เจ๊เล้ง 1,000 ล้านฉายาเจ้าแม่ดอนเมือง
วิวัฒนาการมันก็ยังเก่า เช่นปักเสื้อยังต้องใช้มือปัก ฉันก็รับ ไทยแอร์เวย์สมัยก่อนไปรับจ้างปักไทยแอร์เวย์ KLM
ปักมือด้วยเหรอฮะ
ปักมือ
แล้วเจ๊เล้งปักเองเหรอ
ปักเองค่ะฉันชอบพวกเย็บปักถักร้อย จากนั้นเราก็ ขายของกลางวันกลางวันมีเวลาก็ปักกลางคืนกลับบ้านจะนั่งปักถึงตีหนึ่งตีสองเพราะฉะนั้นฉันเองก็จะไม่มีเวลาที่จะออกไปบันเทิงกับคนอื่นเพราะฉะนั้นชีวิตคำว่าบันเทิงเนี่ยเจ๊เล้งไม่รู้จัก
ตายขยันมาก ครับ
ดร.กฤติกาคงสมพงษ์ผู้พลิกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของพิธีกรเมืองไทย
เนี่ยเวลาที่เรายืนแล้วต้องการยืนอย่างมีอำนาจแล้วต้องการที่จะ capture หรือทำให้คนเนี่ยตรึงกับเราเนี่ยเราจะต้องพูดจาให้เสียงต่ำลงและมีความหนักแน่นอยู่ตลอดเวลา คุณคือจุดอ่อนเชิญค่ะ
Fab Living คอนเทนต์สนุกสนานที่มีคอนเซปต์ในทุกเดือน เพื่อนำเทรนด์อัปเดตไลฟ์สไตล์ต่างๆ มานำเสนอให้กับผู้ชม เช่นเดือนมกราคม สีสันวันหยุดกับกิจกรรมท่องเที่ยวที่โดดเด่นในแต่ละอาทิตย์ พบกับ Meet the Fab เลิศหรูคู่เวอร์ได้ทุกวันจันทร์บ่าย 3 โมงตรง วันอังคาร 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน และ 6 โมงเย็นวันเสาร์ ตลอด 1 ชั่วโมงเต็มอิ่มกับเลิศหรูคู่เวอร์